อี พี ที่หกแล้วค่ะ นี้จะเป็นเรื่องของอนุกรมนะคะ ก็คือการหาตัวเลขตัวถัดไปหรือว่าตัวเลขตัวที่หายไปอะไรอย่างนี้เนาะ เริ่มจากข้อแรกเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอนุกรมเนี่ย ถ้าทำโจทย์เยอะๆจะได้เปรียบนะคะ เพราะว่ามันหนีไม่พ้นพวกการดูว่ามันไปยังไงใช่ไหม แบบคูณเลขเท่าไหร่บวกเลขเท่าไหร่ ซึ่งบางทีมันอาจจะต้องทำสองขั้นหรือว่าทำเป็นการข้ามตัวเลขอะไรอย่างงี้ค่ะ เริ่มจากข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเลขห้าไปเลขหก คือพอมันเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็คิดได้สองแบบหลักๆใช่ไหมคะ ก็คือไม่บวกก็คูณ จริงๆเลขยกกำลังก็ได้นะคะ แต่ที่เจอบ่อยๆเนี่ย คือถ้ามันเพิ่มขึ้นเนี่ย ไม่บวกก็คูณ เพราะฉะนั้นอันนี้ เดี๋ยวพี่ขอเอาเป็นการบวกก่อนละกันเนาะ ข้อแรก ห้า หก สิบ สิบเก้า แล้วก็ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ เท่ากับว่าจาก ห้าไปหกเนี่ย มันเพิ่มขึ้นหนึ่ง จากหกไปสิบอ่ะ มันเพิ่มขึ้นสี่ แบบนี้คือเป็นการเพิ่มขึ้นแบบไม่คงที่เนาะ สิบไปสิบเก้า ก็คือเพิ่มขึ้นเก้าใช่ไหมคะ แล้วก็สิบเก้าไปสามสิบห้า คือเพิ่มขึ้นสิบหกเนาะ จะเห็นได้ว่ามันยังดูแบบไม่ค่อยสัมพันธ์กันใช่ไหม สี่ เก้า สิบหก เพราะฉะนั้นเราลองทำอีกขั้นหนึ่งนะคะ จากหนึ่งไปสี่คือเพิ่มขึ้นสาม จากสี่ไปเก้าคือเพิ่มขึ้นห้า จากเก้าไปสิบหกก็คือเพิ่มขึ้นเจ็ด ทีเนี้ยเห็นความสัมพันธ์ยัง มันเป็นสาม ห้า แล้วก็เจ็ด ก็คือเลขคี่ใช่ไหมคะ เราเลยรู้ว่าเฮ้ยตัวต่อไปอ่ะ ต้องเป็นบวก เก้าแน่ๆเลย เพราะว่าตัวถัดจากเจ็ดที่เป็นเลขคี่คือเลขเก้าเนาะ งั้นสิบหกบวกกับเก้าก็เลยได้ยี่สิบห้า แสดงว่าตัวสุดท้ายที่เราต้องการเนี่ยค่ะ คือสามสิบห้าบวกด้วยยี่สิบห้า ก็คือหกสิบค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบขอควาย ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปคือหนึ่ง สิบสาม สิบห้า แล้วก็หนึ่งร้อยห้า สังเกตว่าข้อนี้เลขมันกระโดดมากเลยใช่ไหมคะ แบบจากหลักหน่วยไปหลักสิบ จากหลักสิบไปหลักร้อย เพราะฉะนั้นมันไม่น่าเพิ่มขึ้นแบบการบวกอะ เพราะเลขมันดูข้ามหลักเลย งั้นข้อนี้พี่จะลองใช้เป็นการคูณแล้วกันนะคะ หนึ่ง ไปหา อ๋อ แก้ตรงนี้นิดนึงค่ะ แก้ตรงนี้นิดนึง มันคือหนึ่ง แล้วก็หนึ่งนะคะ พิมพ์ พิมพ์ช่องว่างผิดเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ เป็นหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สามนะคะ เสร็จแล้วก็สิบห้า แล้วก็ร้อยห้า sorry ค่ะ แก้นิดนึง แก้นิดนึง อ่ะ ได้แบบนี้ แต่ก็ยัง ก็ยังเป็นเลขกระโดดอยู่ใช่ไหม เพราะว่าสิบห้าไปหนึ่งร้อยห้า ก็ ก็ยังไกลกันอยู่ เพราะว่าโจทย์ผิดตอนต้นเนาะ อ่ะ ทำต่อ หนึ่ง ไปที่หนึ่ง ก็คือคูณหนึ่งมา หนึ่ง คูณอะไรได้สาม ก็คูณสามเนาะ เห็นยัง หนึ่ง สาม ต่อไปคูณห้าปะเนี่ย ใช่เลย คูณห้า ต่อไปคูณเจ็ดหรือเปล่า ใช่เลย สิบห้าคูณเจ็ดได้ร้อยห้า ถูกเป๊ะ งั้นอันสุดท้ายนะคะ ก็คือสิ่งที่เขาอยากรู้เนาะ เป็นคูณเก้าแน่ๆนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าคูณเก้า คำตอบมาแล้วค่ะ ได้เป็น เก้าร้อยสี่สิบห้า ข้อขอไข่ค่ะ อย่าลืม อย่าลืมแก้ตรงนี้นะคะ เลขหนึ่งกับเลขสามเนี่ย แยกกันอยู่เนาะ แยกกันอยู่ โอเค ข้อที่สามต่อ ข้อที่สามต่อ ข้อนี้ขอเว้นไว้ให้ลองเองนะคะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับข้อแรกเนาะ ควิด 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 ลองนะจ๊ะ ลองนะจ๊ะ ได้อะไรแล้วแบบคอมเมนต์มานะ ไปต่อ ยังมีอีกข้อที่สี่ค่ะ ข้อนี้ต้อง ต้องอธิบาย เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเลข เราสังเกตไหม มันมีตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วย อ่ะ เริ่มเลย เริ่มจากเลขตัวแรกก่อนนะคะ เลขตัวแรก เลขตัวแรกเนี่ย มันคือ สามไปสาม ดูไม่ออก งั้น สามไปสี่ เพิ่มขึ้นหนึ่ง โอเค แล้ว สี่ไปหก เพิ่มขึ้น สอง สอง หนึ่ง งั้นตัวนี้บวกศูนย์ เห็นปะ บวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกสอง งั้นตัวต่อไปบวกสามแน่เลยค่ะ หก บวกอีกสามเลยกลายเป็น เก้า ค่ะ สองข้อนี้ตัดทิ้ง เหลือคอควายกับงองูเนาะ ต่อไปตัว B ไปหา D B ไปหา D ก็คือเพิ่มสองไหมคะ เพิ่มสองไหม ทำไมอะ A B C D เห็นปะ เนี่ยแบบข้ามขั้น จาก D ไป G เพิ่มสองไหมอะต่อ E F G หุย อันนี้เพิ่มสามค่ะ สามเนาะ อ่ะ อันนี้บวกสาม แสดงว่าตัวต่อไปบวกสี่แน่เลย ตัวต่อไปบวกสี่แน่เลย ต่อนะคะ G H I J K ชึบ สี่จริงด้วย สุดท้ายเราเลยรู้ว่าช่องคำตอบอะค่ะ มันคือ K บวกกับ ห้า ใช่ไหม เพราะว่าเมื่อกี้สองแล้ว สามแล้ว สี่แล้ว ตัวต่อไปเป็นห้า ตัวอักษรที่ถัดจาก K ไปเป็นตัวที่ห้านะคะ ก็คือ L M N O P ค่ะ แสดงว่าตรงนี้เป็น P เรียบร้อยตอบงองูค่ะ เพราะว่ามี P แค่ตัวเดียวเนาะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเช็คอันหลังด้วย จริงๆอันหลังนี้มาจากเลขยกกำลังนะคะ ดูตรงนี้ก็ได้ สี่เป็นสองกำลังสอง เก้าเป็นสามกำลังสอง สิบหกเป็นสี่กำลังสองนะคะ แล้วก็ยี่สิบห้าเป็นห้ากำลังสอง สุดท้ายก็คือหกกำลังสองเนาะ ตำแหน่งนี้ ได้เป็นสามสิบหกค่ะ ก็ตอบงองูอยู่ดี สุดท้ายยาวเฟื้อยเลย เลขยาวเฟื้อยเลย สิบสาม เก้า สาม สิบห้า ยี่สิบห้า ห้า สิบเจ็ด สี่สิบเก้า แล้วก็เจ็ด แล้วก็ถาม ขีดเบี้ยวมาก โอเค เราลองดูความสัมพันธ์ตัวเลขจะเห็นว่ามันลดลง ลดลง เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ลดลง เพิ่มขึ้น คือมันดูแบบ มันดูแบบตัวที่ติดกันดูไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดมันดูไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองดูแบบข้ามขั้นดู ก็คือดูแบบกระโดดข้ามไปตัวหนึ่งเนาะ จาก สิบสาม ไป สาม ไป ยี่สิบห้า ไป สิบเจ็ด ไป เจ็ด อ่ะ ก็ยังไม่ ก็ยังไม่ได้ป่ะ สิบสาม ไป สาม คือลดลง สาม ไป ยี่สิบห้า เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นลดลงแบบดูไม่ค่อยเท่ากันด้วยเนาะ งั้นข้ามอีกสักตัวไหม เป็น สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด นี่ไง เจอยัง สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด ตัวต่อไปต้องเป็น สิบเก้า แน่ๆค่ะ เสร็จ ตอบขอไข่ เรียบร้อย เย้ อย่าลืมทำควิซหน้าเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วเจอกันต่อใน อี พี ที่เจ็ด